ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเขียนวาดและภาพพิมพ์ ที่นี่มีกิจกรรมพายเรือ ล่องในคลองบางมด ตอนมาถึงที่นี่ดูเงียบมาก ผมเลยโทรหาพี่เจ้าของ แกชื่อว่าพี่แหม่ม พี่แหม่มบอกว่าวันนี้ที่นี่ปิด เพราะว่าแกมีธุระ แต่พอแกรู้ว่าผมอยู่หน้าบ้านแล้ว แกก็ให้ผมเข้ามาหยิบของได้เลย แล้วเรือที่จอดอยู่ ผมอยากใช้ลำไหนก็สามารถเอาไปได้ แต่แกแนะนำให้ผมใช้ลำสีส้ม ไปคนเดียวน่าจะคล่องตัวกว่า ว่าแล้วผมก็ยัดทุกอย่างลงเรือ เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทาง มันเป็นการพายเรือที่ไม่รู้อะไรเลย พี่แหม่มถามว่าผมพายเป็นไหม ผมก็ตอบว่าเป็นไว้ก่อน แต่ว่า แล้วผมต้องพายไปทางไหนล่ะ
Let's go. ไปทางขวาก่อน ไป
นี่เป็นครั้งที่สองที่พายเรือ ดูทุลักทุเลอยู่เหมือนกัน คงต้องใช้เวลาในการจับจังหวะสักพัก ก็น่าจะเข้าที่ ดูแล้วมันคงไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่ ตอนที่ผมโทรถามทางพี่แหม่ม ว่าต้องไปทางไหน แกบอกตามเส้นทางจะต้องไปทางซ้าย แล้วก็วนซ้ายไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเลี้ยวมาทางขวา จะมีคาเฟ่ให้นั่ง และมีงานศิลปะให้ดู เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจที่แกพูด ด้วยความที่คุยกันแบบรีบๆ เอาเป็นว่า งั้นผมลองมั่วๆไปก่อนแล้วกัน
ต้องเลี้ยวขวานี่ก่อนไหมหรือว่ายังไง
ตอนนี้ผมมาถึงสามแยก เหมือนพี่แหม่มจะบอกให้เลี้ยวขวาตรงนี้
ที่ก่อน
แต่ดูจากทางแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ ผมเลยเปิดดูแผนที่เส้นทาง ที่พี่แหม่มเพิ่งจะส่งมาให้
ขอบคุณครับ
พอเห็นแผนที่ที่พี่แหม่มส่งมาให้แล้ว
เส้นเอสีเขียว
ผมว่าผมไปตามเส้นทางเขาดีกว่า ว่าแล้วก็ต้องพายกลับไปที่เดิมอีก
ซ้ายแล้วก็ซ้าย
พายไปพายมา
ที่
สุดท้ายก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ที่บ้านพี่แหม่ม แต่รอบนี้ผมมีแผนที่แล้ว คงไม่น่าจะหลง
อย่ Quick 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 คุณลิติเกวต
ผมต้องพายตามเส้นทาง A ในแผนที่จะต้องเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ปัญหาคือมันมีซอยเล็กๆให้เลี้ยวซ้ายอยู่หลายซอย ผมเลยไม่รู้ ว่าจะต้องเลี้ยวตรงไหน
ครับใครจะตรวจอ่ะ ใครจะตรวจรับห้องครับ วิศวะครับ ใช่ อันนี้ต้องไปเลี้ยวตรงไหนล่ะครับ
ตอนนี้งงไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะต้องเลี้ยวตรงไหน เหมือนว่าจะเลยทางที่เลี้ยวมาแล้วด้วย มันมีซอยหนึ่งที่คิดว่าน่าจะใช่
อันนี้มันต้องไปเลี้ยวตรงไหนอะครับพี่เลี้ยวซ้ายอะ หรือมันเลยมาแล้ว มันมันวนทางไหนได้อะครับ อันนี้ตรงอย่างเดียวเลยเหรอครับ
พี่เขาบอกว่าไม่มีทางให้เลี้ยวแล้ว แสดงว่าน่าจะเป็นซอยนั้นนั่นแหละ และเดินเลยมาไกลซะด้วย ผมมีแผนที่ก็จริง แต่มันไม่มีป้ายบอกเลยว่าต้องเลี้ยวตรงไหน ผมคิดว่าข้างหน้าน่าจะใช่ทางที่ผมจะต้องเลี้ยว ตอนนี้มีเรือนักท่องเที่ยวตามหลังผมมาลำหนึ่ง ผมว่าจะหลบให้เขาแซงไปก่อนดีกว่า เพื่อเขาจะรู้ทาง ผมพยายามพายช้าๆ ทำโน่นทำนี่บ้างเพื่อรอให้เขาแซง แต่เขาก็ไม่มาสักที ผมก็กลัวเหมือนกัน ว่าที่เลี้ยวมามันจะไม่ใช่ พอพี่เขาพายมาใกล้ๆ ผมได้ยินเขาคุยกันว่า มีคนพายไปด้วยกันแล้ว สรุปที่เขาเลี้ยวมา คือเขารู้ทางหรือเขาตามผมมากันแน่ เอาเป็นว่าผมหลบให้เขาแซงไปก่อนดีกว่า
ครับ
ตอนนี้ พี่ไปไหนผมตามพี่ไปด้วยแล้วกัน พี่เขาพายกันสองคน เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าจะตามเขาให้ทัน ยิ่งพาย พี่เขาก็ยิ่งทิ้งออกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมเริ่มไม่ค่อยจะสนใจวิวสองข้างทางแล้ว ห่วงแค่จะตามเขาทันไหม ก่อนมาผมคิดว่าที่นี่คนจะต้องพายกันเยอะแยะ เต็มคลองไปหมด แต่ทำไมมันกลับไม่มีใครเลย หรือว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักที่นี่กัน เรือมันก็อยู่ไม่นิ่งเลย มันจะเข้าข้างทางอย่างเดียว ทางมันก็แคบเกิน ตอนนี้ไหล่ผมระบมไปหมดแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เรียกกันว่า ป่าอเมซอนคลองบางมด โชคดีที่วันนี้อากาศเป็นใจด้วย ถ้าแดดแรงเหมือนทุกวัน ผมก็คงไม่ได้บรรยากาศดีๆแบบนี้
ว้าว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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยชี
ในที่สุดก็หลุดออกมาได้สักที ไม่ไหว ปวดแขนมากๆ พอหลุดออกมาได้ก็เริ่มมีแดดแล้ว ไม่มีที่ให้หลบอีกต่างหาก ไม่รู้ว่าคาเฟ่ต้องไปอีกไกลแค่ไหน ตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่ที่พายนำหน้า เขาไปถึงไหนกันแล้ว แต่ดูจากแผนที่ก็ไม่น่ายากแล้ว ผมคิดว่าผมคงไม่น่าจะหลง ผมมองเห็นพี่เขาอยู่ข้างหน้า ผมก็เลยเร่งความเร็วเพื่อตามให้ทัน ข้างหน้ามันเป็นสามแยก เหมือนในแผนที่จะบอกให้ผมเลี้ยวซ้าย แต่ทำไมพี่เขาดันตรงไป หรือว่ามันยังไม่ถึงทางที่ผมจะต้องเลี้ยว ผมเลยตัดสินใจตรงตามพี่เขาเข้าไป เพราะมันมีป้ายบอกว่า ถ้าตรงเข้าไปจะเป็นคาเฟ่ หรือนี่จะเป็นคาเฟ่ที่พี่แมมบอกผม จากสามแยก ผมว่าผมพายเข้ามาลึกแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ถึงคาเฟ่สักที ตอนนี้ผมอยากจะไปให้ถึงคาเฟ่แล้ว เพราะว่ามันเมื่อยมาก ตั้งแต่พายมาไม่สามารถพักได้เลย เพราะถ้าหยุดพาย เรือมันก็จะเข้าข้างทางอย่างเดียว
เราไปเซ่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 เราไป โอ้โห ไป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 อย่ามายุ่งกัน
ตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้ถึงแล้วนะ ผมมองเห็นธงของร้านอยู่ไกลๆ จะได้พักสักที
ถึงแล้ว อ๋อ อันนี้คาเฟ่เหรอครับหรือว่า ขึ้นได้ครับขึ้น
โบเดี๋ยวโบเดี๋ยวพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปในเรือหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับพี่
เรือสวยจังครับ
อ๋ออันนี้ผมมาจากเอามาจากบ้าน
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนสามสาม พี่เจ้าของร้านบอกว่า ถ้าผมจะกลับไปบ้านเขียนวาด ผมต้องย้อนกลับไปที่สามแยก แล้วก็เลี้ยวไปทางที่ผมไม่ยอมเลี้ยวไป ที่ตลกคือพี่ที่พายเรือตามเข้ามา เขาเช่าเรือมาจากที่นี่ พอรู้ว่าจะต้องย้อนกลับทางเก่า ก็หมดแรงเลย ตอนนี้ขอนั่งพักกินน้ำเย็นๆก่อนแล้วกัน แล้วค่อยพายต่อ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ ตรงอย่างเดียวเลยเนาะแล้วก็ไปเลี้ยวสามแยกเนาะ ขอบคุณครับ
นั่งพักได้แป๊บเดียวจริงๆ อยู่ๆฝนก็จะตกซะงั้น ฟ้ามืดมาเลย ถ้าไม่รีบไปตอนนี้ สงสัยได้อยู่ยาวแน่ และนี่ก็ห้าโมงเย็นแล้วด้วย ถ้าติดฝนขึ้นมา และต้องพายมืดๆ ผมว่ามันน่าจะอันตรายมาก ฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้ว ตอนนี้ผมต้องรีบพายให้เร็วที่สุด
โอ้สะพานไม้
เพราะถ้าตกหนักขึ้นมา ไม่รู้จะไปหลบตรงไหนเลย
โอ้ย
ตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้ว ผมจำได้ว่าตอนขาเข้ามามันมีสะพานไม้ สงสัยคงจะต้องไปหลบตรงนั้นก่อน จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย ตอนนี้กำลังฮิตเลยคำนี้ ผมคงจะต้องอยู่ตรงนี้จนกว่าฝนจะหยุด ไม่งั้นเรือจมแน่
โอ้ยซาแล้ว
ฝนตกหนักอยู่ประมาณสิบนาทีก็เบาลง คงต้องรีบไป ก่อนที่มันจะหนักอีกรอบ
แอะ ไป โอ้ยหนักแล้ว ชิบ อ้ายถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ย
จากที่คิดว่าจะเป็นทริปพายเรือชิวๆ สุดท้ายก็ไม่ต่างจากทริปที่แล้วเลย ต้องขอบคุณพี่แหม่ม ที่ให้ผมเข้ามานั่งหลบฝนอยู่ในบ้าน แล้วก็มีน้องเหมียว มาดูแลอย่างดี วันนี้เหมือนจะเป็นทริปที่ดูไม่มีอะไร แต่ก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆของผมอยู่เหมือนกัน บ้านพี่แหม่มบรรยากาศดีมาก นอกจากที่นี่จะมีกิจกรรมให้พายเรือ เขาก็ยังสอนงานศิลปะด้วย วันนี้เหนื่อยมากๆ สงสัยคงจะต้องกลับไปนอนพักแล้วล่ะ บ๊ายบายนะน้องเหมียว รอบหน้าค่อยมาเจอกันใหม่